สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ เช้าวันที่เก้านะครับพฤหัสที่เก้ากุมภาพันธ์เช้าวันแดดแรงนะครับ ผมมาถ่ายย้อนแสงนะครับกับรถตู้คันนี้พอดีว่าอยากถ่ายนะครับฮบหนึ่งหนึ่งหกหกปีสิบหกเลขไมล์แค่หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งพัน กิโล เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแหละครับราคาประเมินธนาคาร เจ็ดแสนห้าหมื่น เราขาย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถือว่าพอดีเลย ปรับสภาพเสร็จแล้วสวยพร้อมใช้ คลิปนี้เร็วสักนิดนึง เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ กระจังหน้าแบบ multi เอ่อไฟหน้าแบบ multi reflector ครับ กระจังหน้าแบบโครเมียมสองเส้น แบบนี้โฉม minor change ทะเบียนจำง่ายๆฮบหนึ่งหนึ่งหกหก มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้กันชนหน้านะครับ เก็บงานให้แล้วโครเมียมเงาเงาแวบแวบพี่พี่ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ เก็บงานให้แล้วแล้วก็คันเนี้ยมันมาใหม่มันก็เดิมนะ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูรูปเข้าใหม่นะครับ กับรูปชงเสร็จ นี่สวยๆแบบนี้ให้ดูผิวพรรณนะครับ ทางด้านขวากันนะครับ ลวดลายตัวซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ลวดลายตรงกลางรถสวยๆเลย คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วด้วยนะครับ นี่ให้ดูใบสคบนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งพันนะครับหนึ่งแสนกับอีกหนึ่งพันรถปีสิบหก เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับคันนี้อ่ะลวดลายตัวซุ้มล้อด้านล่างนะครับเอ่อเคลือบกันสนิมให้แล้ว ตัวล้อจะเป็นล้อแม็กสิบห้านิ้วแบบนี้แม็กแฟชั่นสิบห้านิ้วนะครับคันนี้ ได้ยางนะครับ เดี๋ยวผมเช็คปียางให้แป๊บนึงอ่าได้ยางปีสองสองนะครับยางโคตรใหม่นะครับ ภายในนะครับซุ้ม ก็เคลือบกันสนิมให้แล้วนะครับ ผิวพรรณรอบตัวรอบคันเขาสวยๆแบบนี้เลย พี่ท่านไหนสนใจรถตู้ราคาดีๆงามๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่า คันนี้ภายในได้เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังเบาะโซฟาใหญ่ สามแถวเก้านั่งอ่ะเลขไมล์หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้ากิโลนะครับ ได้แอร์แบ็กสองลูกคู่หน้าปลอดภัยแน่นอน เกียร์ manual ห้า speed นี่ได้เบาะโซฟาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีจอกลางด้วยนะครับ มีลำโพงด้านบน เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ ที่ท่านไหนสนใจนะ ผมอยากให้รีบทักไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวผมจัดให้คันนี้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็มีโปรโมชั่น <coughs> ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันให้นะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วคันนี้เอ่อภาษีหมดเดือนกันยานะครับ เดือนกันยาปลายเดือนกันยา นี่มีเก๊คอนโซลให้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ มีจอกลางด้วย ด้านหน้าสวยๆแบบนี้ อ่ะมาดูสเปคเบาะดีกว่า ได้เบาะโซฟาใหญ่ มีที่หนุนหัวหนุนคอนะครับสามแถวเก้านั่งแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกัน เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันใครกำลังมองมองหาไมล์กำลังดีครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมล์กอไมล์ผมแนะนำคันนี้เลย ราคาถูกๆนะครับ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท เบาะสามแถวใหญ่ๆ นั่งสบายๆแบบนี้ นานๆเข้ามาทีนะปีสิบหกไมล์น้อยนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการ ทุกคันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ที่พี่สบายใจได้เราคัดแค่รถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมค์กอไมค์หากตรวจพบเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนไมล์แสนเดียวนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาด รถตู้สวยๆแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆเลย วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ